สุนารีเปิดเรื่องจริงที่คนไม่รู้ อดีตสามีป่วยเป็นโรคแปลกก่อนเลิกกัน อดีตสามีเป็นโรคแปลก นารีเปิดเรื่องจริงที่คนไม่รู้ อดีตสามีป่วยเป็นโรคแปลกก่อนเลิกกัน หลายคนคงทราบกันดีว่านักร้องลูกทุ่งดังอย่างสุนารีราชสีมา นั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับวอลเตอร์ สามีฝรั่งตาน้ำข้าว ชาวเนเธอร์แลนด์ โดยทั้งคู่ได้พิสูจน์ความรักกันมายาวนานถึง สิบ ปีแล้ว พร้อมกับจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อย และล่าสุดก็ทำเอาหลายคนต่างตกใจ เมื่อเธอนั้นได้โพสต์ประกาศข่าวร้ายเลิกสามีวอลเตอร์ ฝรั่งตาน้ำข้าวแล้ว ก่อนลบรูปคู่เกี้ยงไอจี โดยเธอโพสต์ระบุข้อความว่าเพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปได้ไม่นาน จะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆที่สุด ฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังเลย ต้องบอกว่าเราจะพาทุกท่านมาเปิดเรื่องจริงที่ไม่มีใครรู้ เมื่อครั้งหนึ่งสุนารี เผยความจริง วอลเตอร์ อดีตสามี ป่วยเป็นโรคแปลก ซึ่งเธอนั้นได้กล่าวว่าเจอปัญหาหลังคบกัน สุสังเกตว่าเวลาตัวเองเคี้ยว หรือมีเสียงดูดฟัน วอลเตอร์จะขมวดคิ้ว รู้เลยว่าเขาป่วยเป็นอย่างหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเคี้ยว แล้วจะปวดหัวทุกครั้ง ก็ปรับวิถีการของเรา หรือแยกกันกิน ไปร้านอาหารที่มีเสียงดังอื่นๆก็ไม่เป็นไร สุจริงๆเป็นคนกินเบาแล้ว แต่ไม่เบาพอสำหรับเขา แต่ตอนนี้เขาเป็นเยอะ เสียงดูดฟันก็ไม่ค่อยอะไรแล้ว